สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่โป่งสลีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์ตะลุงค่ะ วันนี้มีนะคะกิจกรรมค่ะ FEST TEST DRIVE นะคะดีแม็กดีจริงนะ test drive จากที่นี่นะคะโป่งสลีไปที่ เชียงแสนนะคะ ปลายทางร้านสวรรณานะแล้วก็จะมีกิจกรรมค่ะพาลูกค้านะคะ ไปทดลองขับตัวรถนะคะเป็นคาราวานไปเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศด้วยกันค่ะสำหรับกิจกรรมภายในงานวันนี้นะคะหนึ่งลงทะเบียนที่นี่นะคะแล้วก็จะเคลื่อนนะคะ เคลื่อนจากที่นี่ไปที่ไปไหว้พระนะคะไปไหว้พระไปถวายสังฆทานแวะพาลูกค้าไปทำบุญอะไรกันนิดนึงนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปรับประทานอาหารกันที่ปลายทางอำเภอเชียงแสนนะก็จะเป็นสิ้นสุดนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมในวันนี้นะคะ ซึ่งพาลูกค้ามา test drive เป็น รถ test drive ประมาณ 10 คันได้นะคะ เดี๋ยวนี้พาทุกท่านไปต้อนรับชมบรรยากาศในวันนี้ด้วยกันนะคะ ไปจ้า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะวันนี้เป็นเวลา 7:30 ค่ะ ทุกคนก็มากับ สายฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มาค่ะ เราเริ่มลงทะเบียน 8 นาฬิกาจนถึง 8.30 น.นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมภายในงานเดี๋ยว พาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศในงานด้วยกันนี้ก็ด้านหน้าก็จะมีซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ด้านในก็โชว์รูมก็จะมีแบบเก้าอี้รองรับลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะอธิบายเกี่ยวกับเส้นทางที่เราจะ ขับพาลูกค้าไปเที่ยวนะคะ นี่ก็จะเป็น test drive ที่เราเตรียมไว้นะคะจอด1 2 3 4 5 6นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าลูกค้ายังไม่มาเนาะเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาก็จะถ่ายบรรยากาศให้ท่านได้ต้อนรับชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็จะเน้นการทดลองขับในเรื่องของตัว 2.2 เป็นหลักนะคะ ทดสอบในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นะคะว่า 2.2 ของเรา 163 แรงม้า 400 แรงบิดนะคะ แรงจริงไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ของเรามีการปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะ EVGS Turbo นะคะปรับในเรื่องของ เป็นเทอร์โบไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ก็ช่วยเรื่องของการอัดอากาศอะไรพวกนี้นะคะ ให้รอบไวตอบสนองได้ทุกช่องรอบนะคะ ความเร็วแล้วก็เกียร์ออโต้เป็น 8 speed ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ เครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ก็ ระบบหัวฉีดแรงดันสูงนะคะ 250 เมกะปาฮาวมาให้จบครบแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวรอลูกค้ามาก่อนจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในโชว์รูมกันนะคะ ลูกค้าเริ่มทยอยมาแล้ว เข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเป็นจุดลงทะเบียนค่ะ ลูกค้าลงทะเบียนปุ๊บนะคะ ก็จะได้รับนี่ถุงผ้านะคะ ภายในก็จะมีอุปกรณ์เดินทางสำหรับวันนี้นะคะเป็นอาหารว่างแล้วก็มีเสื้อให้ลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับน้ำดื่มเนาะแคตตาล็อกเนาะลงทะเบียนนะคะ รับร่มด้วยเนาะ แล้วก็ด้านนี้ถ้าลูกค้าจองรถในงานนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับนี่เลยนะคะหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะแล้วก็พร้อมที่ปรึกษาการขายนะคะ แนะนำแคมเปญโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าเลยเนาะ
นึกว่าพร้อมที่ปรึกษาการขาย
แถมเซลล์ไม่ใช่ไม่ใช่นะ นี่อันนี้ก็คือ แจกอ๋อเล่นเกมอันนี้เล่นเกมนะคะนี่เล่นเกมแถมให้ด้วยนะคะเล่นเกมร่วมสนุกกับเรานี่หน้าตาของลูกค้าเราที่ เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็รอสมทบนะคะกับทีมงานลูกค้าที่กำลังเดินทางมาเรื่อยๆอยู่นะคะทุกคน ลูกค้าเริ่มมาแล้วค่ะ
นะคะแล้วก็ ไปนะคะก็คือ วัดพระอคีรั้วนะคะเขาก็จะเก็บ ของกัน นะคะเราตาม
อันนี้เดี๋ยวลูกค้าทยอยแยกย้ายกันขึ้น รถตาม number นะคะเดี๋ยวเซลล์ขออนุญาตไปเอาของกัน
เบอร์สอง เปิดมาแหละ ปีจือ
ปีคนนี้นะครับ พี่ชื่ออย่างฮะ
รัตนานี่ของปี
อ๋อนานในปีเนาะ
ถ่ายรูปร่วมเป็นที่ระลึกกันนิดนึงนะคะที่ระทึกใจ สำหรับวันนี้เดี๋ยวปีใหม่ไปคันนี้ค่ะไปกับพ่อเลี้ยงเก่งค่ะ Mu X RS 3.0 4x4 The Best Top สุดเจ้า ลำนี้นะ บรรยากาศก่อนออก ขึ้นทิศลำนี่เนาะ อย่าขาดหวังอย่างจากเซลโอ้เดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วยค่ะลูก นี่บรรยากาศ มีทั้งหมดอยู่6 ลำ 10 ลำ1 2 3 4 5 6จอเรียงนี่แล้วก็นู่นอีก4นะคะก็จะเป็น10 ลำนั่นเอง กดไลค์หน่อยยกมือกดไลค์หน่อยโอเค bye bye ตัวโอ้กระเจ้าพวงมาลัยไฟฟ้าเบามากเลย
บ๊ายบาย
bye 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 ค่ะ bye bye ค่ะ <laughs> bye bye แล้วเอารถไปเลยมาทยอยมานะ bye
เสียสลัมครับเดียวเนี่ยมาเบรกเลย หัวปะอิ่ม
เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
นี่ก็มาจ้า ตอนนี้เราถึงนี่แล้ว บิ๊กซี แล้วก็จะไปต่อนะคะ
อันนี้มันจะ
แล้วเราก็จะไปวัดนี้แล้วเราจะไปทำบุญ
รู้เขาดูบิ๊กซีแล้วนะ
ใช่บิ๊กซีอยู่ข้างหน้านู้น นะยิ้มหวานแล้ว
เจ๊ถึงว่าเล็กไหลนะเจ๊
นี่แม่อ่ะ
เลี้ยวสามแยกก็เลี้ยวขวาเจ้า
ลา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  อันนี้มันจะมีพระเจ้าเล็กกว่าเนาะ
นี่ค่ะ
พระเจ้าเล็กไหว ไม่มาว่ากัน
มาถึงแล้ว
นะเจ้าหนทางแคบนะเจ้า
นี่มันสวนข้าวโพด
นู่นวัดสีขาวๆบอกเคยมาจริง
สีขาวมันหน่อย เล็กมันจะออกมาจากพระเจ้าก็
ล่าสุด <laughs> เล็กไหลออกจากพระเจ้าเลย มาถึงแล้วมาถึงแล้ว วัดพระเจ้าเหล็กไหลเนาะ
โหธรรมชาติ
สวยงามมากอลังการจริง
ถ้าเขา
สองเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ
ลงไปเร็วมากเขาอาจจะตก
ครูบาบุญปันชยานันโท ก็กุ้มมัน
พระหัวหนอง
โอ้เดี๋ยวจอดนึกเลยวะ
พระหัวหนอง นี่ไงพระหัวล้านอ่ะ
ใช่ที่โรงเรียนว่าใช่มาเรียนที่บอก
ใส่เขาเลย
โรงเรียนสีขาว
มาถึงแล้วครับ ถึงแล้ว สวยงามมากวิวหลักล้านค่ะทุกคนของจริงเด้อ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเอารถจอดก่อนนะคะ ว่ายมาได้หรอ ได้ไหม วิวหลักล้านของจริงจ้า รวมตัวกันนิดนึง
ราคาคนสวย
โอเคครับ เชิญลูกค้าเข้าในเลยครับ ป่ออุ้มไปลูกอ่ะ ต่อลงห้าไปเลยลูก
สักบางนี่เต่าป่อเลยนะพี่ว่ะ
หมอเชิญครับ แม่หมอก็ไป
สาธุอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แจกน้ำ เขาก็ต้องมาล้างไง
เขาสวัสดีเราด้วย ไปดูข้างในกันจ้า
ลูกค้าประจำของภาคแต่ละลูกเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะถวายสังฆทานให้ภาคแต่ละลูกนะคะ
ไหนก็ได้ครับคู่ไข่กุมันเลยครับ
จากผู้ไข่กุมาร
ตอนนี้นะพระสงฆ์เราก็มีแค่19 รูปเน้น2นะครับจริงๆวันนี้เราต้องไปลงอุโบสถนะฮะ แต่ทีนี้ทางศีลใหญ่ ทำแล้วพระสงฆ์ต้องไปลงอุโบสถ กราบก่อน3 ครั้งแล้วก็อาราธนาศีลห้า ไหว้พระก่อน อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วัดสวยมากเลยนะคะทุกคน ขายรถมันๆค่ะ ขอสัก 150% ไปเลยค่ะ สาธุ นะเจ้าค่ะ สาธุปังๆค่ะ เดือนนี้ 100% แน่นอนค่ะ เราไปฟังเรื่องเล่าประวัติกันนิดนึงนะคะ
วิหารชยานันโทนะครับ ซึ่งท่านเป็นบุคคลเป็น ขึ้นนะครับประมาณ5 กิโลจากนั้นมีชาวบ้านรั้วที่อยู่ที่นี่นะครับซึ่งเป็นชาวพุทธลงไปทำบุญครูบาท่านได้ทราบว่าบนดอยนี้มีชาวพุทธด้วยท่าน รูปที่สองนะครับประมาณหัวเข่า
ได้ผ้าหรือยัง
ก็ เพื่อน ก็ วันนี้พอดีแดดไม่ออกนะครับปกติจะมีน้ำตกด้วย
ลื่นนิดหน่อย
ใช้โซลาร์เซลล์ ชาวบ้าน แดดไม่มีน้ำตกเลย น้ำตกไม่มี
รับศีลรับพรเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปรับทานอาหารนะคะ วัดก็เข้าเหล้าก็กิน ใส่รองเท้าก่อนค่ะทุกคน ดูบรรยากาศข้างหลังเขาถ่ายรูปกัน
รถจะถอยนะครับเดี๋ยวรถจะถอย
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง
เด็กอยู่ข้างหน้าเลยไป อย่าอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวจะไม่เห็น มันมีอะไรแบบ โฮมลมไอ้ก็ ลม โฮมลุม โฮมยาโฮมยา
จับเส้นอยู่นั่นน่ะ
โฮมยา มันเป็น ยาสมุนตัวไปไหน
อยู่บนดอยนะครับเราก็มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับตอนนี้ก็มีกองน้ำฝนนะครับก็มากรองตรงนี้จะได้น้ำดื่มสะอาดนะครับแล้วก็เป็นอันตราย เป็นน้ำป่าอันตราย
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปร้านสวนาต่อจ้ะ